สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัญชดา พันพานิช รหัสนิสิต หกห้าศูนย์สี่ศูนย์สามห้าศูนย์ ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องวิวัฒนาการแบบจำลองของอะตอมนะคะ ดิโมคริตุส เป็นนักปราชญ์ชาวกรีก ผู้นำเสนอทฤษฎีเกี่ยวกับอะตอม จากปรัชญาสู่วิทยาศาสตร์เรื่องราวเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานที่ก่อกำเนิดจักรวาล ดิโมคริตุสเป็นลูกศิษย์ของลิวซิปัส ทั้งสองมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของอะตอม โดยทั้งสองกล่าวว่าหากเราเอาวัตถุก้อนหนึ่งมาแบ่งวัตถุก้อนนั้นไปเรื่อยๆ จนมีขนาดเล็ก เล็กลงเรื่อยๆ และไม่สามารถแบ่งต่อได้อีก เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะโตมอส มาจากภาษากรีก แปลว่าแบ่งไม่ได้ ต่อมาจึงใช้คำว่าอะตอม ซึ่งนี่ก็เป็นความคิดของนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้น ซึ่งเป็นการจินตนาการล้วนๆ สิ่งที่เขาพูดตอนนั้นก็คือ อะตอมคือสิ่งที่เล็กที่สุด ไม่สามารถตัดอีกได้ หลังจากนั้นแนวคิดนี้ก็ถูกทิ้งไว้ จนมีนักวิทยาศาสตร์ ชื่อว่าจอห์น ดอลตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์สาขาเคมี ซึ่งเป็นคนอังกฤษนะคะ เขาบอกว่าอะตอมเป็นสิ่งที่เล็กที่สุด แล้วซึ่งที่มันเล็กมากๆ เราก็จะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ และเขาก็บอกว่าสสารทุกชนิดประกอบไปด้วยอะตอม ซึ่งเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของสสารทุกสสารนะคะ ซึ่งแนวคิดนี้ก็จะไปคล้ายๆกับดิโมคริตุสนะคะ และเขาได้สร้างแบบจำลองของอะตอม ซึ่งมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน จากนั้นดอลตันบอกว่าการที่อะตอมจับตัวกันในอัตราส่วนที่ต่างกัน จะเกิดสารประกอบที่มีสมบัติไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีสารสารหนึ่งประกอบด้วยอะตอมนี้ จับตัวอยู่กับอะตอมนี้เป็นจำนวนสองอะตอม แบบนี้มันจะเกิดเป็นสารประกอบประกอบสารประกอบหนึ่งที่มีสมบัติอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเรามีอะตอมสีฟ้า และอะตอมสีชมพู จับคู่กันอยู่แบบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เราก็จะได้สารประกอบหนึ่งที่มีสมบัติแตกต่างกัน อย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าอะตอมมีขนาดเล็กแค่ไหน ก็จะจำลองให้ว่าอันนี้เป็นเส้นผมนะคะ แล้วครูจะตัดเส้นผมออกมา ตัดแบ่งครึ่งอย่างนี้ แล้วก็จะวาดข้างในของเส้นผม สมมุติว่าข้างในของเส้นผมเนี่ยเป็นอะตอม อยู่ในเส้นผมนี้ ก็คืออะตอมมันจะมีเยอะมากเลยนะคะ เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเพราะว่ามันเล็กมาก เราก็ลองจินตนาการประมาณนี้นะคะ และต่อมาอีกประมาณ หนึ่งร้อย ปีนะคะ ชื่อว่า J J ทอมสัน J J ทอมสันเขาบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยอะตอมมันไม่ใช่ทรงกลมตันธรรมดา และก็ไม่ได้เล็กที่สุดด้วย การทดลองของทอมสันนะคะ ให้ชื่อว่าเป็นการทดลองในหลอดรังสีแคโทด หลอดแคโทดคืออะไร ก็คือเขาเนี่ยจะเอาแผ่นโลหะเข้ามาใส่ในหลอดแก้วนะคะ ซึ่งหลอดแก้วเนี่ยเขาจะปั๊มอากาศออกให้มากที่สุด ตรงเนี้ยก็จะไล่อากาศออกให้มากที่สุดนะคะ ก็คือหลอดแก้วเนี่ยเกือบจะเป็นสุญญากาศนะคะ เพราะว่ามีอากาศน้อยที่สุด เพื่อที่จะได้ตัดตัวแปรนะคะที่เป็นอากาศออก และผลที่ได้นะคะก็จะเป็นผลที่มาจากแผ่นโลหะทั้งนั้น แผ่นโลหะในที่นี้ก็คือแผ่นโลหะสีชมพูนะคะ ที่พี่ที่ครูให้เป็นสีชมพูนะคะ และในแผ่นโลหะแผ่นหนึ่งก็จะมีการเจาะรูนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาต่อกับเอ่อเครื่องศักไฟฟ้าคล้ายๆ กับต่อแบตเตอรี่นะคะ ด้านหนึ่งก็จะต่อกับขั้วลบ ด้านหนึ่งก็จะต่อกับขั้วบวกนะคะ ด้านที่ต่อกับขั้วลบเนี่ยเขาจะให้ชื่อว่าเป็นแคโทด แล้วด้านที่ต่อกับขั้วบวกก็จะให้ชื่อว่าเป็นแอโนดนะคะ ปรากฏว่าเมื่อเปิดสวิตช์สวิตช์ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเกิดเส้นแบบนี้ เส้นอันเนี้ย เส้นอันเนี้ยก็คือเส้นที่เกิดการเรืองแสงนะคะ เกิดฝั่งเรืองแสงจากด้านที่เป็นแคโทดเนี่ยไปยังแอโนด ผ่านรูตรงเนี้ยนะคะ รูกลมๆที่เราเจาะตรงกลางเนี่ย ตรงแอโนดอะไปยังฉากเรืองแสง ทอมสันก็เลยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ถ้าแบบจำลองของดอลตันถูก ถ้าข้างในไม่มีอะไรก็คือการที่เขาให้กระแสไฟฟ้าเนี่ย จะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิ ทำไมถึงมีการเรืองแสงเกิดขึ้น ทอมสันก็เลยคิดต่อนะคะว่าอยากรู้ว่าสิ่งที่ออกมาจากแคโทดเนี่ย เป็นรังสีออกมาจากขั้วแคโทดเนี่ย เป็นขั้วอะไร เขาก็เลยปรับการทดลองนะคะ ปรับการทดลองเป็นเอาขั้ว เอาขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย ต่อด้านข้างของหลอดนะคะ แล้วก็ทำการทดลองเหมือนเดิม เมื่อกดปุ่มเครื่องจ่ายไฟฟ้าแรงดันสูงเนี่ย พบว่ารังสีเนี่ยแทนที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ กลับเคลื่อนที่ไปหาขั้วบวก เกิดการเบี่ยงเบนไปหาขั้วบวกนะคะ ดังนั้นทอมสันก็เลยบอกว่าอะตอมที่เป็นทรงกลมอย่างที่ดอลตันพูดอาจจะไม่เป็นความจริง จริงๆ แล้วภายในอะตอมยังมีอนุภาคอยู่ และอนุภาคนั้นนะคะก็ได้มาจากรังสีแคโทด เขาก็เลยเรียกว่ารังสีแคโทดนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อรังสีแคโทดนี้ซึ่งมีประจุเป็นลบนะคะ ว่าอิเล็กตรอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ทอมสันค้นพบอิเล็กตรอนจากการทดลองหลอดรังสีแคโทดค่ะ และในขณะนั้นนะคะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านเนี่ย ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับหลอดรังสีแคโทดเหมือนทอมสันค่ะ นักวิทยาศาสตร์ที่โดดเด่นคนนี้นะคะ ชื่อว่าโกลสไตน์ค่ะ โกลสไตน์เนี่ยเขารู้แล้วว่าทอมสันเนี่ยทำการทดลองแล้วพบอิเล็กตรอน เขาก็เลยปรับการทดลองของทอมสันเล็กน้อยนะคะ โดยที่ให้เอ่อแคโทดกับแอโนดเนี่ยต่อกับเครื่องศักย์ไฟฟ้าแรงสูงนะคะ เหมือนเดิมเลยแต่ว่าเพิ่มฉากเรืองแสงทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย ทั้งขั้วแคโทดแล้วก็ขั้วแอโนดเลย ปรากฏว่าเมื่อเปิดสวิตช์ก็คือจะมีการเรืองแสงไปทั้งสองด้าน ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยโกลสไตน์ก็เลยบอกว่าในอะตอมอะไม่ได้มีแค่อิเล็กตรอนอย่างที่ทอมสันบอกแล้วล่ะ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าประจุบวกอยู่ด้วยนะคะ และต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้ให้ชื่อของประจุบวกว่าโปรตอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ทอมสันก็เลยรวบรวมการทดลองที่เขาค้นพบนะคะ เกิดเป็นลักษณะก็จะคล้ายๆกับแตงโมที่ผ่าครึ่งออกมา เราก็จะแทนเนื้อของแตงโมที่เราผ่าออกมาเนี่ยเป็นสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยก็จะเป็นประจุบวกกระจายอย่างสม่ำเสมอทั่วเลย และไอตัวที่แทนเมล็ดเนี่ยก็จะเป็นประจุลบฝังตัวอยู่ในทั้งหมดของประจุบวกเราเรียกว่าอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทอมสันก็ได้หักล้างแบบจำลองอะตอมของดอลตันไปแล้วนะคะ ที่ดอลตันบอกว่าอะตอมเนี่ยเป็นทรงกลมตันธรรมดา แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ทอมสันเขาพบว่าอะตอมเนี่ยไม่ใช่ส่วนที่เล็กที่สุด แต่ภายในอะตอมเนี่ยมันมีสิ่งที่เล็กกว่านั้น ซึ่งก็คืออิเล็กตรอนที่กระจายอยู่ทั่ว กระจายไปอยู่ทั่วเนื้ออะตอม โดยที่เนื้ออะตอมจะมีประจุเป็นบวก หลังจากนั้นประมาณ เจ็ด ปีต่อมาก็มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อรัทเทอร์ฟอร์ด รัทเทอร์ฟอร์ดได้เสนอแบบจำลองอะตอมที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันต่างจากคนที่แล้วยังไงก็คือรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าอะตอมเนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบเหมือนที่ทอมสันพูดนะคะ แล้วมันอยู่ยังไง มันอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือตัวอนุภาคที่มันเป็นประจุบวกเนี่ย มันไม่ได้อยู่กระจัดกระจายไปทั่วอะตอมค่ะ จริงๆ มันอยู่รวมกันเป็นกระจุกอยู่ตรงกลางค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่านิวเคลียสค่ะ ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะอยู่รอบๆนิวเคลียสอีกทีหนึ่ง ซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เขาเนี่ยจะวิ่งวนรอบนิวเคลียสอยู่ตลอดเวลา ต่อมาประมาณ สอง ปีไม่นานนัก ก็มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่านีลโบ มาเสนอแบบจำลองอะตอมใหม่ แบบอะตอมนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับวงโคจรของระบบสุริยะเลยค่ะ เขาบอกว่าโอเค ตัว ประจุบวกเนี่ยมันก็รวมตัวกันอยู่ตรงกลาง เรียกว่านิวเคลียสเหมือนกับที่รัทเทอร์ฟอร์ดบอก ของรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เอ่ออิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะอยู่รอบๆนิวเคลียสวิ่งวนอยู่รอบนิวเคลียส ในลักษณะเส้นทางเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าในของนินโบเนี่ยเขาได้ศึกษาเพิ่มเติม เขาบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยที่จริงแล้วมันไม่ได้อยู่มั่วๆไปกระจัดกระจายตาม อะตอม แต่จริงๆเขาอยู่เป็นแบบ เรียกว่าระดับพลังงาน คืออิเล็กตรอนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี ระดับพลังงานที่พอดีกับวงโคจรแต่ละวง เพราะฉะนั้นในแบบจำลองอะตอมของนินโบเนี่ยก็จะมาในรูปแบบ มีประจุบวกรวมกันอยู่ตรงกลาง เรียกว่านิวเคลียส แต่อิเล็กตรอนจะอยู่กันเป็นวงโคจร อยู่รอบๆเป็นลักษณะที่เป็นระเบียบ ไม่ได้กระจัดกระจายนะคะ ก็คือคล้ายๆกับวงโคจรดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ค่ะ ต่อมามีสามนักวิทยาศาสตร์ ได้พยายามช่วยกัน ทดลอง ร่วมกันสร้างแบบจำลองอะตอมต่างๆ ที่แบบจำลองอะตอมของโบอธิบายไม่ได้ เช่น อิเล็กตรอนไม่ได้เคลื่อนที่เป็นวงตามที่โบได้เสนอไว้ แต่จะเคลื่อนที่เป็นรูปทรงกลมหรือรูปอื่นๆ แล้วแต่ว่าอิเล็กตรอนจะอยู่ในระดับพลังงานใด และพบว่าไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้ เนื่องจากอิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียสได้หลายรูปแบบ ซึ่งแล้วแต่ระดับพลังงาน ซึ่งดูเหมือนว่าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ไปทั้งอะตอม หรือเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางนั่นเอง จากการคิดค้นของนักวิทยาศาสตร์ทั้งสามท่าน ปรากฏว่า อิเล็กตรอนมีสมบัติเป็นได้ทั้งอนุภาคและคลื่น ดังนั้นจึงไม่สามารถบอกตำแหน่งของอิเล็กตรอนได้ บอกได้เพียงโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอน จากข้อเสนอนี้ทำให้เกิดแบบจำลองแบบกลุ่มหมอกขึ้น